นฝูงข้าหอมเฮีย
พระคาถาพระยาปลาไหลเผือก พระคาถาปลาไหลเผือกนี้ ให้เสกน้ำมันทาตัว จับไม่อยู่เลย พิเศษนักแล คงทนทั้งสารพัดอาวุธทั้งปวง พระคาถานี้ท่องว่า วิเวสุเวอะยาเวยะ เซภุเสวะ เซตะอะเส พระคาถาบทนี้ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ตั้งแต่โบราณกาลท่านกล่าวเป็นเสียงเดียวกันว่า ผู้หนึ่งผู้ใดหมั่นสวดบทพระคาถานี้เป็นประจำ จะทำให้เทวดารัก เทวดาเมตตา จะคิดจะทำอะไรก็จะประสบแต่ความสำเร็จ ความเจริญ แต่หากผู้สวดสามารถรักษาศีลห้าไว้ได้ด้วยแล้ว บทพระคาถาบทนี้ก็จะมีพลังหลายเท่า